โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอและลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชเซลาอิตาลีนะครับโรม่าจะเปิดบ้านเจอกับโคโม่ครับโรม่ายี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะเก้าเสมอห้าแพ้สองนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้กายารีมาศูนย์ต่อหนึ่งกลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกนะครับบุกถล่มเซลติกมาสามต่อศูนย์ครับกาสเปเรนี่หมดสิทธิ์ใช้งานเซกี้เชลิกนะครับวิงแบ็คขวาที่ติดโทษแบนครับเกมรับก็เอดิก้ากับเฮอร์โมโซเหมือนเดิมนะครับด้านกลางมีเนียเอลไอดาอุยครับตัวหลักแล้วก็แนวรุกนี่โอ้โหตัวเลือกเพียบเลยลอเรนโซเปเยกินี่เซฟานเอลชาลาวีปาโลดีบาล่าหรือไม่ก็เอแวนเฟอร์กูสันนะครับกลางสัปดาห์นี้ยิงสองลูกใส่เซลติกมาแล้วครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โคโม่ ยี่สิบสี่ แต้มจากการชนะหกเสมอหกแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปแพ้อินเตอร์มิลานมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับเชสฟาเบกาสก็มีดาวดังที่เราคุ้นหลายคนนะครับเดียโก้คาร์ลอสคุมเกมรับตรงกลางก็ลูก้าดาคุนย่านะครับแนวรุกนิโคลัสปาร์ตเคซุสโรดิเกสอัลบาโรโมราตาเดี๋ยวจะมีอนาตาซิออสดูวีการ์ดกองหน้ากรีซอีกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วก็บ้านใครบ้านมันครับโรม่าชนะ สองหนึ่ง โคโมชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองโรม่าเป็นต่อเล็กๆนะครับโรม่าห้านัดหลังสุดในลีกนี่ชนะสองแต่ก็แพ้ไปถึงสามครับในขณะที่โคโม่ห้านัดหลังสุดในลีกชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแล้วก็จุดหนึ่งที่โคโม่ได้เปรียบมากๆก็คือพักมาเต็มๆนะครับโรม่าเล่นกลางสัปดาห์เดินทางไปสกอตแลนด์มาครับจุดนี้น่าจะเป็นรองในขณะที่โคโม่จริงๆฤดูกาลนี้เหนียวแน่นเล่นมาสิบสี่นัดแพ้แค่สองเกมหนึ่งในนั้นก็คือแพ้ทีมใหญ่ๆอย่างอินเตอร์อย่างเงี้ยครับแต่พี่เจตมองว่าศักยภาพโรม่าไม่ได้ขนาดนั้นครับเกมแบบนี้น่าวัดใจโคโม่มีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อสองมุมวัดใจโคโม่จะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์โคโม่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย